อุ้ยหลอบหนึง่งบาเยอะลอบสองมีนด,ด้กแฟหน่อยได้หลอบสองกนนะก็อาขนาด หลอดหนึ่งบลายหลอดสองยังมีอีกหงดที่สามหงดหนึ่งอันดีวหดที่สองมันบัจัด

Yeah. <laughs> แอกวมเจ็บท้องผู้ข่อยอยู่เฮือนก็บ่ยกยักไปเบิ่งเพิ่นเฮือนก็ไข้ไข้ขอแม่ข่อยกับแม่แหละวานนีจนน้ําทจักือแม่ก็อหันแล้วได้ลุกหันตั้งแต่มาแต่พุ่นหัน2ทิบ่พักอนพอก็เ็บขาเออสิไปเบิ่งหมแต่งก็บ่ยงบ่ยังก็บ โอ๊ยเลยงัวมันบเห็นกลางคืนงัวเกาะขาเกาะค้างัวเกาะขาโอจะไปจังไรดี cô cút park đi phải bưng nhà sư sư dàn khâu lạc giờ mà mưa giờ hay chạy lệ này nhà anh ơi pinha trời bật mình trúc là ham vô พี่ฮาเป็นยังงี้บอกเกี่ยวใหม่โหลดเออหันแล้วห้อพอได้เล่มอยู่ตัวงวดทับมิดหันมันจับได้ไหมจับเมื่อแต่ว่าตัวใด้อันมันท่านได้ดอกหันได้มันมาจับยังมันกระดอกอีกงวดสองนี่จะน้อยมีอีกงวดสามนี่มันจะเป็นคือเก่าเลยเด้อแปลกเนาะ พี่ไก่สั่งมีแต่หัวเดียวเะไก็แล้วเลยหอวตัวมันโดนเบิร์นเลยนะมันโดนเบิร์มาอีกอันนี้บูจับบูจับมันกระดกใหม่อีกแค่นี้ยางซื้อกระบาดเนาะฮะเมย์พายมาบ่ แม่นนแม่คอยเออเออขับพเพ้าเ่นวานี้บ,บ่คอยบริยูด้วยเมื่อว่าแม่ฮาก็ลูกขันแล้วบ่ออแม่นซองพิษพุ่มบออ่